ครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกจรัญนงนุชนะครับ ก็รับราชการตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกครับ อยู่กองร้อยนี้มาตลอดครับ ก็วันนี้ก็ ครบ หกสิบ ปีพอดี ก็เลยที่ว่าผู้กองพวก พี่ๆน้องๆร่วมจัดเลี้ยงส่งพวกกับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือครับผมอ่าไอ้ที่ว่าอยู่มาหกสิบปีนี่ไม่ได้อยู่ที่นี่หกสิบปีนะครับคืออายุหกสิบครับนะอย่าคิดผิดครับว่าโอ้อยู่มันมานานจังอายุอยู่มาหกสิบปีแล้วท่านต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับร้อยตำรวจเอกวิชาญนันทกิจครับอ่าผู้บังคับหมวดหนึ่งสี่สี่สี่ครับ
เรียนผู้บังคับกองร้อย รองผู้บังคับกองร้อย ผู้บังคับหมวด และแขกที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมร้อยตำรวจเอกวิชาญนันทกิจ ผมก็รับราชการมา สี่สิบ ปีกว่า ตั้งแต่ปีสองเจ็ด นะครับ และขออีกอย่างนะครับ ยังว่าตำรวจชายแดนนี่เขาทำงานเป็นทีม มีพี่ มีน้อง มีเรื่องอะไรปรึกษากันได้ นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือ คิดดี ทำดี พูดดี ขอบคุณครับ
ครับโอ้โหนะครับทำงานเป็นทีมครับตชดครับมีพี่มีน้องมาก่อนเป็นพี่มาทีหลังเป็นน้องนะครับมาพร้อมกันเป็นเพื่อนนะครับอีกสักหนึ่งท่านครับท่านสุดท้ายนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับร้อยตำรวจเอกภัควริศเมธายศวัฒน์ครับ
ครับ ก็ต้อง
โอ้ขวัญใจ
นะครับก่อนก่อนก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านนะครับทุกท่านคือผู้มีเกียรติของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนไม่ใช่ผมนะครับ บางท่านนะครับผมเห็นแล้วครับ พวกพี่ๆเกษียณมา เขาก็มานะครับ นะครับ ตำรวจเก่าๆที่อยู่ที่นี่นะครับ หลายท่านนะครับ ก็มาอยู่ในที่นี้นะครับ เนี่ยผมก็ถึงว่าเออผมทำงานที่อื่นมานะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็เดิมอยู่ที่ภูธรแต่ว่าผมมีความ มาอยู่ที่นี่ก็เออประทับใจน้องๆแต่ละคน มีความสามารถมาก นะครับเก่งจริงๆนะครับแล้วก็โชคดีตรงที่ว่า มาอยู่ที่นี่เนี่ยผบ.ร้อยแต่ละท่านเนี่ย ดีทุกท่านเลย นะครับคือผมสัมผัสมาเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรเท่าไหร่หรอกครับแต่ผมรู้ว่าผบ.ร้อยนะครับทุกท่านดีถ้าผมถ้าผบ.ร้อยไม่ดีนี่ผมโดนไปแล้ว <laughs> ต้องขอบคุณเลยครับตอนนี้ผบ.ร้อยนี่อยู่นี่ผมก็เออ ประทับใจนะครับ ถือมีความรักนะครับ ให้ความเคารพท่านผบร้อย ถ้าถ้าผบร้อยไม่ดีนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีไม่จัดอยู่แล้ว เรารู้อยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ผู้ร่วมงานต้องขอบคุณท่านผู้ร่วมงานทุกท่าน พี่ๆนะครับ น้องๆทุกคนนะครับ คือผมทำงานที่นี่ผมสบายใจ แต่ละคนนี่มีความสามารถมากไว้วางใจได้เลย คือทำงานนี่พูดง่ายว่าเป็นงานทุกคนนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เนื่องจากในส่วนตัวของผมนะครับ ก็มีคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีคนสนิทก็อุตส่าห์มาก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทุกทุกประสบการณ์ที่มีที่นี่อ่ะ ผมมาที่นี่ถือว่าได้ประสบการณ์ใหม่ ผมก็ได้จดจำไว้ว่าเออในชีวิตหนึ่งเรามาอยู่ที่นี่ในตชดเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ <laughs> เป็นประสบการณ์ที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ดี ผมก็จะจดจำไว้ว่าเออในชีวิตผมได้มาอยู่สัมผัสตชดเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าดีนะครับ มีความประทับใจนะครับ บางท่านที่อยู่ข้างนอกก็ไม่เคยสัมผัสตชดอาจจะมองว่าตชดอย่างงู้นอย่างนี้มีความต่ำต้อยนะไม่ใช่เลยครับ มันเป็นความที่ภูมิใจ ผมว่าภูมิใจ เพราะว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเอาเขาพูดนะเขาด่าตำรวจเรานะครับ แต่ตชดไม่มีใครด่าเลย ผมอยู่เออเขามีความชอบดีนะครับ มีความสุขทำงานมีความสุข มีความสบายใจ มีผบร้อยดี ก็ถือว่าดีนะครับ มีเพื่อนฝูงดี มีผู้ร่วมงานดี แต่ละคนดีทุกคน ผมดูว่าโอ้ต้องยอมรับนะต้องยอมรับนับถือน้องๆเราเนี่ยเราดูแล้วผมถือว่าเออเขาเก่งนะเก่งกว่าผมอีก ผมก็ไม่ได้ <laughs> เอาไง ผมว่าทำงานไปตามปกตินะครับทำหน้าที่อะไรก็เกิดมีความผิดพลาดสิ่งใดนะครับ ผมก็ต้อง <laughs> กราบขออภัยนะครับ โดยเฉพาะผบร้อยนะครับ รองผบร้อยนะครับ ทั้งท่านเก่าท่านใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ยังท่านรองผบร้อยนะครับ <laughs> ท่านวิเชียรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เคยคุยกันท่านก็เออก็ดีแล้วก็กรุณาได้ทราบว่ามาผมก็ภูมิใจนะครับ ก็ก็ดีคนเก่าๆมาทุกคนดีหมดเลย ชอบอีกอย่างหนึ่งก็ต้องตอนนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ในฐานะที่เราเป็นตชดนะครับ เราได้มาพูดตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทุกคนนะครับ มีความสำเร็จด้วยตัวเราเอง ผู้บังคับบัญชาดี ผู้ร่วมงานดี อีกหนึ่งอย่างคือครอบครัวของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้เราได้อยู่มาทุกวันนี้ได้ ถือว่าดีนะครับ ตชดบางคนนะครับ ไปอยู่ในฐานปฏิบัติการที่ผมก็ไม่เคยไปแล้วครับ ผมรู้ว่าชีวิตข้างในเนี่ยมันลำบาก อยู่ในป่าในเขาโทรศัพท์สัญญาณไม่มีฝนตกแดดออกหนาว อดอยากลำบาก ที่นี่มีนะครับ สัมผัสหมด เวลาจะไปฐานปฏิบัติการนู่น หลังของร้อยนะบางท่านไม่รู้นะครับ นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนู่น ไปลงในป่า เป็นครึ่งเดือนเป็นเดือนกว่าจะได้กลับมานี่บางทีต้องตอนไอ้ต้องเฮลิคอปเตอร์ไปรับไม่รับไม่ได้ลงไม่ได้ คิดว่าทุกคนเนี่ยต้องสัมผัส ใช่ไหมครับแต่นี้ว่าเราก็ อย่างผมนี่มาตรงนี้ถือว่าจิ๊บจิ๊บมาก โชคดีทำงานสบายดีผบร้อยดีก็ต้องขอบคุณท่านผบร้อยขอบคุณท่านผู้ร่วมงานขอบคุณ ประชาชน ชาวบ้านเป็นเพื่อนของเราเนี่ยขอบคุณทุกท่านเพื่อนร่วมงานที่ดีเนี่ยผม ประทับใจไม่ใช่ผมผมรู้ผมจำว่าเออใครดีทุกคนเลย โดยเฉพาะอย่างเงี้ยแม่งานใครดูนะครับสืบสวน เราเคยอยู่เรารู้ว่าเออเขาดูแลเป็นแม่บ้าน ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ นะครับแล้วก็ชาวบ้านที่มีช่วยเหลือดูแลนะครับกำนัน อะไรนะครับผู้ใหญ่ทองก็ช่วยอ่ะดีก็ขอบคุณมากๆทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาขอบคุณผู้ร่วมงานขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านวันนี้ผมจะจดจำสิ่งที่ดี ในครั้งนี้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นมาทำงานมานะครับวันนี้ก็ถือว่าให้เกียรติผู้บังคับบัญชา อุตส่าห์จัดให้งานให้เราผมถือว่าเออดีนะผู้บังคับบัญชาที่ดี ต้องขอบคุณท่านผบร้อยของเราคนปัจจุบันขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสาม